สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ กับร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้แบมจะมารีวิวเป็น TOYOTA REVO 2.8 Entry เกียร์ธรรมดานะคะ ใครลูกค้าท่านใดสนใจรถหารถTOYOTA REVO เครื่อง 2.8 แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เป็นรถปี 2021 ค่ะ สีเทาดำ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าน่าใช้งาน เพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งล้างทำความสะอาดเสร็จ 2.8 ที่ร้าน ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นตัว 2.4 ลูกค้าท่านใดเห็นรีวิวชอบ สามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ จองจัดไฟแนนซ์ได้เลยค่ะ นี่ มาเริ่มกันที่ ด้านหน้าก่อนนะคะ เป็นหน้าหมูป่า สีเทาดำ สีแท้เดิมโรงงาน รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเช่นเดิมนะคะ ล้อแม็กยางใหม่เบิกใหม่หมดเลยนะคะ ล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้ เลือกขนาดขอบได้นะคะ นี่ ภายนอกตัวรถ เดิมๆนะคะ ด้านหลังใส่เป็นล้อกระทะผ่าให้แล้วนะคะ ยางบรรทุก XCD ใส่ตู้ทึบให้แล้วเรียบร้อย ลูกค้าหารถวิ่งงาน คันนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ตู้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นคอกได้นะคะ หรือถ้าไม่เอาตู้เลย ล้ออยากใส่ล้อเดิมก็สามารถ ถอดออกทำส่วนลดแบมทำส่วนลดให้เลยนะคะ นี่ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะคันนี้ยางอะไหล่มาพร้อมครบ มีกล้องถอยจอดติดมาด้วยนะคะ เจ้าของเดิมติดมานะคะ ตัวตู้เบิกใหม่ แม็กเบิกใหม่หมดเลยนะคะ มาชมภายในตัวรถกันบ้างค่ะ นี่ มาเริ่มต้นที่ตรงกระจกกันเลยนะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีกุญแจ สำรองให้ไม่ใช้งานไปที่ 93,746 กิโลนะคะ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ จอมาครบนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนที่ ลูกค้าจะรับรถก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ เช็คระบบไฟระบบแอร์ให้ใหม่ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ใหม่นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ดูแลให้นะคะ ลูกค้าเรียบร้อย เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เครื่องมือแม่แรง ก็มีให้ครบนะคะ ซอกประตูเดิม ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามแบบเข้ามาได้ที่เบอร์ 0942851746 นะคะ จะโทรหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะที่เบอร์นี้เลย หรือ เดี๋ยวแบมจะทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 539,000 บาทค่ะ TOYOTA REVO 2.8 ENTRY เกียร์ธรรมดาปี 2021 นะคะ สำหรับวันนี้แบมขอตัว คลิปนี้แบมขอตัว จบการรีวิวไปแค่นี้ก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อแบมเข้ามาได้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ